SunareeRatchasima นักร้องลูกทุ่งหญิงระดับตำนานของประเทศไทย ผู้มีเสียงร้องทรงพลัง และเป็นเอกลักษณ์ มีชื่อจริงว่าทิมสอนนา โดยมีชื่อเล่นว่าแหลม เธอถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ณ จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราช ซึ่งเป็นที่มาของฉายา ราชสีมา ที่ใช้ในการแสดง ด้านชีวิตครอบครัว สุนารี เป็นบุตรของนายเทียม และนางยมสอนนา เธอเริ่มต้นเส้นทางการร้องเพลง ด้วยความมุ่งมั่น เพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น แม้ว่าจะจบการศึกษาเพียงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านทำนบพัฒนา แต่ความใฝ่ฝันและความสามารถในการร้องเพลง ก็เป็นแรงผลักดันให้เธอต่อสู้ ก้าวแรกในวงการเพลงของเธอ เริ่มต้นจากการประกวดร้องเพลง โดยเธอได้เข้าร่วมประกวดในรายการ ชุมทางเสียงทอง และได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศประจำปีฝ่ายหญิง ในตอนนั้นเองที่เธอได้ใช้ชื่อ SunareeRatchasima ซึ่งเป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นในวงการเพลง และถึงแม้จะไม่ชนะเลิศ แต่ครูเพลงชื่อดังอย่าง ชลธีธารทอง ก็เล็งเห็นถึงพรสวรรค์ และสัญญาว่าจะผลักดันให้เธอเป็นนักร้องดังให้จงได้ ผลงานแรกที่ถูกบันทึกเสียงออกมา คืออัลบั้มชื่อ ลาโคราช ซึ่งอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างนัก แต่ด้วยความพยายามและแรงสนับสนุนจากครูเพลง ชลธีธารทอง ในที่สุดเธอก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงในเวลาต่อมา โดยมีเพลงที่สร้างชื่อเสียงอย่างโด่งดัง และกลายเป็นเพลงประจำตัวของเธอคือ เพลง กราบเท้าย่าโม และสุดท้ายที่กรุงเทพ ซึ่งทำให้เธอได้รับขนานนามเป็น ราชินีเพลงลูกทุ่ง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักร้องรุ่นหลังมาจนถึงปัจจุบัน